โทมัสครับเพื่อนๆแบงค์ยี่สิบโทมัสนะครับอายุนะครับกว่าประมาณนะครับประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าปีละอ่าใช่ประมาณเจ็ดสิบห้าปีนะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับเดี๋ยวมานับจำนวนนะครับราคาใบละห้าร้อยบาทครับเพื่อนๆใบละห้าร้อยบาทเดี๋ยวมานับดูนะครับว่าของมีเท่าไหร่แล้วนะครับจะพอให้กับเพื่อนๆไหมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าใบแล้วนะครับเหลือแค่สิบเก้าใบแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดติดตามนะครับกดติดตามทักถามใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับ ว่าจะติดต่อกันได้อย่างไรนะครับก็ทักถามกันมานะครับใต้โปรไฟล์นี้เลยอ่ะ กดติดตามแล้วก็เข้าไปดูใต้โปรไฟล์นะครับแบงค์โทมัสนะครับที่เป็นครุฑเขียวแล้วก็หลังแดงนะครับครุฑเขียวนะครับแล้วหลังมีลายเส้น พายน้ำนะครับยุคนี้มีไมโครฟิล์มหรือยังนะครับยุคนี้นะครับมีแล้วนะครับนี่ครับเส้นไมโครฟิล์มสีดำๆนะครับ เส้นไมโครฟิล์มสีดำลายน้ำนะครับเพื่อนๆ เป็นแบงค์เก่านะครับอายุกว่าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าปีนะครับด่วนได้ด่วนนะครับเร็วได้เร็วนะครับเพื่อนเหลือสิบเก้าใบแล้วนะครับขอบคุณมากครับ